สวัสดีครับอยู่กับผมช่องดัมซิ่งดินระเบิดครับผม ตอนนี้ก็ เช้าเช้าครับ กับวันทำงาน กับอาจารย์หลุยครับผม น้ำออกครับนี่บ่อลูกนี้ นี่ครับวิธีการดึงดินไม่กินแรงรถครับ ค่อยๆดึงขึ้นมาครับผม ก็วิ่งกันอยู่สี่คันครับเมื่อวานก็ คนละ สามสิบเจ็ดเที่ยวนะพี่น้องนะ ครับดูคันสาเขาครับ ผ่านครับผ่าน นี่เราก็ขุดติดกับนาปรังครับน้ำเลยออกเพราะว่าตรงนี้เขาทำนาปรังกันนะ นาปรังเยอะครับตรงนู้นก็จะเป็นเขาพนมรุ้งนะ เราอยู่โซนดินดำครับ ไอ้คันนี้เออ คันสานี่ก็คันนี้ที่ใส่ฟันปีศาจครับ มันจะถากไม่ค่อยเห็นรอยเล็บนะ แต่ก็พอถากได้อยู่ครับ ลงทีเดียวครับผม รถใหญ่ อ้าว เทตรงนี้เองบ่ โอ้โห อุดๆเลยนะครับเนอะ วิ่งไปเทตรงโน้นครับ วิ่งขึ้นไปนี่ไปเทโน่น บังเบิร์ดครับบังเบิร์ด เสียเบิร์ดนั่นเอง วางดินวางอะไรก็ผ่านครับ อยู่กับ ทุ่งนาอันเขียว เขียวชอุ่มเลยครับผม วิวสวยมากครับแถวนี้ จัดหนักจัดเต็มครับ นี่ไม่ต้องเกาครับ ตักอย่างเดียว ไฟตูดก็วิบวับวิบวับเลยนะพี่น้องนะ นี่ การยืดอาร์มครับ ปุ้งกี้จะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะ เอี่ยวมือมีครับ รถใหญ่ก็ดีอย่างนี้แหละครับเพราะว่าไม่ต้องให้ให้รถมาใกล้มาก จัดไปครับเดี๋ยวจะพาไปทำงานหลวงครับสำหรับอาจารย์หลุย สายงานหลวงอยู่แล้วครับคนนี้ นี่สองตักเลยล้นล้นแล้วพี่น้องแก้ว อาจารย์หลุยว่าฟันนี้ถากไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ต้องได้ไอ้ฟันใหญ่ๆนะจะถากไว้แล้วก็เห็นเล็บเลย เดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวให้หมดก่อนครับตัวนี้ สามตัก แกดึงดินแบบไม่ต้องกินแรงรถเลยครับพี่น้อง ไม่ได้งัดนะดึงยาวๆสี่ตัก นี่โรยดินสวยด้วย สี่ตักรู้เรื่องครับไปได้ค่ะ โอ้โอ้ไอ้ทองไอ้ทองโอ้ แรง นี่แกขับนิ่มนะ ม่วงน้อยร้อนแล้วนั่น ตีท้ายมาแต่ไกลเลย เดี๋ยวผมต้องเอาเทรลเลอร์ครับเอาเจ้าทีเด็ดไปนะครับ แหน่วิวแถวนี้นี่นาปรังนี่สวยงามมากเลยครับผม นาปรังเยอะครับแถวนี้ประมาณ หลายร้อยไร่อยู่ครับ เจ้าละนิดเจ้าละหน่อย มาเลยพี่มา เนี่ยขับนิ่มมากเลยครับผม กีไม่ค่อยจะดังหรอก ม่วงน้อยม่วงน้อย การวางดินก็สอบผ่านครับ ระดับอาจารย์ครับ จัดไป งานยาวครับผม ทำไม่ทันหลายเจ้าแล้วครับโยนงานให้ทีมงานก็ หลายงานอยู่ครับ เราอาศัยไปเรื่อยๆนะ เราไม่หักโหมตัวเองครับ ปีนี้เราไม่ซีเรียสอะไรครับ ปีหน้าต้องออกดัมอีกคันหนึ่งครับผม จากลักษณะนี้ก็ เซฟรถได้ครับ อีกดักหนึ่งลูกพี่แจ่มเลย เสียตาลครับผม สามสิบเจ็ดเที่ยวชิวๆครับเมื่อวาน ขนาดโบออกไม่คล่องนะพี่น้องนะ วันนี้ก็ถ้าคล่องๆก็ นั่นแหละสามสิบกว่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง ดินแถวนี้นี่น้ำนี่ ไม่ต้องห่วงครับ ต้องล้วงเอาทีเดียวครับ ต้องรถใหญ่ครับ มันลึกครับล้วงได้ลึก ว่านาปรังนี่ล้อมรอบหมดเลย สีตักนี่สวยเลยครับการวางดินของอาจารย์หลุย ปูทางไว้ด้วยครับ บ่อลูกนี้ก็เหลือดินประมาณ สองร้อยเที่ยวได้นะพี่น้องเพราะมันลึก อูอินตานะครับคันนี้ นิ่มๆครับ สำหรับเจ้ายักษ์เขียวของเรา ขับได้เงียบครับ บุ้งกี่ไม่ดังครับ แกขับแต่สองร้อยมานะ สำหรับอาจารย์หลุย แกว่าตั้งแต่เป็นรถมาก็ ขับแต่รถใหญ่ครับ โอเคเลยครับรู้ระบบรถหมดครับคนนี้ ไฟตูดครับตอนซื้อมาก็ผมก็ไม่รู้ ระบบเนาะมันก็ไม่ติด มันไม่วิบวับทีนี้แกก็มาตั้งใหม่หมดแล้วครับ คนขับรู้ใจรถอย่างนี้ก็โอเคครับ ไม่จวด คันนี้กระบะใหญ่หน่อยครับ สีตักก็จะไม่ค่อยเห็นดินเท่าไหร่แต่ก็เราก็ใส่นับตักเอานะ ระบบก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วครับ สำหรับเจ้าสองร้อยรุ่นแปดของเรา ตอนนี้ก็หาเงินอย่างเดียวครับ เติมแต่น้ำมันครับ มีเก็บอีกนิดนึง เดี๋ยวจะทำอยู่ครับ เอาให้มันฟิตเปรี้ยเลยครับผม โอ้ สามตัก เอายังไม่เต็มพี่ สามตักเอง ไปแล้วอาลาด ยังไม่เต็มปิดเลย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตาม ช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิด ยังไม่เต็มเลย โอ้ย ไปอาลาดเลยว่ะ คนขับไม่โกเราะเลยครับ ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม